สวัสดีครับ ผมอาเซลครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ ทางอาเซลจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Rate Limit การใช้งาน API ของ Discord Application นะครับ ว่า มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ และเพราะเหตุใดนะครับตัว Webhook ถึงดับ หรือว่าตัว Discord API แสดงสถานะ 429 บ่อยครั้งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดฟจะมาอธิบายให้ลูกค้าทุกท่านเข้าใจนะครับ ถึงเรื่อง Rate Limit ของ Discord API นะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเดฟจะขออธิบายเกี่ยวกับ Rate Limit ในส่วนของ Webhook ก่อนละกันนะครับ ก็คือข้อจำกัดของการใช้งาน Webhook เนี่ยจะอยู่ที่ 30 คำขอนะครับ หรือว่า 30 ข้อความเนี่ย ต่อ 60 วินาที หรือ 1 นาทีนั่นแหละครับ ก็คือ 1 นาทีเนี่ย จะสามารถส่งได้เพียง 30 ข้อความหรือว่า 30 คำขอนะครับ ไม่สามารถเกิน จำนวนนี้ได้นะครับ และส่วน ในส่วนของบอทนะครับ ในส่วนของ API สำหรับบอทนะครับ API สำหรับบอทนะครับ Rate Global เนี่ยจะอยู่ที่ 50 คำขอต่อ 10 วินาทีนะครับ และ Rate ของเซิร์ฟเวอร์หรือว่า Channel เนี่ย จะอยู่ที่ 5 คำขอต่อ 5 วินาที ในส่วนของบอทเนี่ย ถ้าเป็นการใช้บอทสร้างข้อความเนี่ย มันจะไปติด Rate Global ครับ ก็คือ 50 คำขอต่อไม่เกิน 10 วินาทีในส่วนนี้ โอเค แล้วเรากลับมาพูดถึงในส่วนของ Webhook กันต่อแล้วกัน ว่าทำไม Webhook ถึงดับนะครับ อันดับแรกเลยสาเหตุที่ Webhook ดับนะครับ เนื่องจากมีการสแปม Discord API มากจนเกินไป ซึ่งAzael DC Server Log เนี่ย เวอร์ชัน 1.4.0 ลงไปเนี่ย จะเป็น ระบบ Global Queue นะครับ Global Queue หมายถึงอะไร Global Queue ก็คือ ในกรณีที่เรามีการสร้างเนี่ยครับ สร้างอีเวนต์สำหรับ Webhook ไว้ครับ ก็คือถึงผู้เล่นจะดำเนินการอีเวนต์ไหน มันจะไปรวมอยู่คิวเดียวครับ แต่ในส่วนเวอร์ชัน 1.4.1 ที่ Dev กำลังจะปล่อยให้อัปเดต ถ้าลูกค้าเห็นคลิปนี้ก็น่าจะได้อัปเดตแล้วครับ เวอร์ชัน 1.4.1 Dev ได้ดำเนินการแก้ไขจากระบบ Global Queue เป็น Channel Queue ก็คือในกรณี ผู้เล่นเข้าสู่ระบบ อันนี้ก็จะเป็นคิวของการเข้าสู่ระบบไปเลย คิวในการส่งอะครับ ข้อความมันก็จะส่งสามารถส่งพร้อมกันได้ทุก Channel แต่ก็จะเป็นระบบคิวของ Channel นั้นๆไปเลย เพื่อความรวดเร็วในการส่งข้อมูลนะครับ และ ป้องกันสาเหตุ Webhook ไม่ทำงานด้วย ก็คือ Webhook ดับนะครับ เดี๋ยวเดฟจะมาทดสอบตัวระบบ ให้ลูกค้าได้เห็นภาพกันว่าในกรณีที่เราส่ง คำขอไปทั้งหมด 35 คำขอเนี่ย ภายใน 1 นาทีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาที่ห้อง testing ก่อน โอเค เดี๋ยว dev จะใช้คำสั่งเลย โอเคครับ ตอนนี้ dev ส่งข้อมูลมาที่กลุ่ม Discord จำนวน 35 ข้อความนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าตัวข้อมูลเนี่ยจะส่งมาที่กลุ่มเนี่ยทั้งหมดกี่ข้อความภายใน 1 นาทีนะครับ แต่ว่าในการกำหนดค่าเนี่ยของสคริปต์เนี่ย dev กำหนดเป็น 35 ข้อความต่อ 1 นาที ส่วนสคริปต์ที่ใช้ทดสอบเนี่ยจะเป็น RCL DC Server Log เวอร์ชัน1.4.1 นะครับผม อันนี้ dev แก้ไขเรียบร้อยแล้วในส่วนของระบบคิว ตอนนี้ข้อความที่ 27 แล้วครับที่ส่งเข้ามา โอเคครับ เห็นไหมครับ จะส่งมาได้แค่ 30 ข้อความเท่านั้น อีก 5 ข้อความจะติด rate limit หมดเลยครับ ตามที่ policy ของ Discord ได้แจ้งไว้ก็คือ 30 ข้อความต่อ 1 นาที นี่แหละครับคือปัญหาที่ทำให้ Webhook ดับ เพราะว่าในกรณีที่อย่างเวอร์ชัน1.4.0 ลงไปเนี่ยจะเป็นระบบ Global Queue ซึ่งจะส่งข้อมูล 10 ข้อความต่อ 1 วินาที แต่ว่าจะเป็นการสลับไปช่องต่างๆนะครับ ซึ่งก็ยังสามารถติด Rate Limit ได้อยู่ และทำให้ Webhook ดับ แต่ว่า dev ก็อยากให้ลูกค้าตรวจสอบไปยังสคริปต์จากผู้พัฒนาท่านอื่นๆด้วยนะครับ เรื่องการใช้งาน Webhook ในการส่งข้อมูลมาที่กลุ่ม Discord นะครับ เพราะว่าอย่างของระบบ Dev จะเป็นระบบ Queue ซึ่งมันเป็นการป้องกันการสแปมตัว Discord API อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นระบบของผู้พัฒนาอื่นที่ใช้ระบบ Webhook เนี่ย เขาจะเป็นการยิงตรงเข้าตัว API เลยครับ และลูกค้าลองนึกภาพตาม dev ดูว่า ถ้ามีผู้เล่นดำเนินกิจกรรมนั้นนะครับ 50 คน มันก็จะ flood เข้ามาที่ Channel นั้นนะ50 คำขอ ซึ่งมันเป็นการสแปมตัว Discord API มากจนเกินไป แล้วก็มันมีเรื่อง Rate Limit การสแปมครับ ถ้าแบบเราส่งคำขอในเหตุการณ์เดียวเข้าไปในช่องนั้นอะแบบ1วินาทีครับ 50 คำขอเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการสแปมตัว Discord API นะ และทำให้ทาง Discord API อะคิดว่าเราอะไปสแปมเขา เขาก็เลย 429 ใส่เราเลยครับ คือการปิดกั้นเราชั่วคราว นี่ครับคือสาเหตุของ Rate Limit ครับ ยังไง dev ก็ฝากให้ลูกค้าที่ใช้งานเกี่ยวกับ Webhook ครับ ให้ตรวจสอบเรื่องพวกนี้ด้วย และมันจะมีในส่วนของเงื่อนไขเรื่อง Rate Limit Go คำขอแบบ global ด้วยครับ คือเขาจำกัดที่ 10,000 คำขอต่อ 10 วินาที และคำขอที่ผิดพลาดบ่อยครั้ง คำขอที่ผิดพลาดณที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงในกรณีที่เรามีสคริปต์มาสักตัวแล้วเขามีระบบ log ในตัวครับ และตัว URL Webhook ที่ระบุใน config เขาอะเป็น URL ของใครก็ไม่รู้ ใครสร้างก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่ของเรา และเราปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ ตัว Webhook มันทำงานปกตินะ แต่ URL ตัวนั้นนะครับ มันถูกลบไปแล้ว ซึ่งมันไม่มีในฐานข้อมูลของ Discord อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคำขอที่ผิดพลาดเช่นกันครับ เพราะ URL ไม่ถูกต้อง แต่ส่งมาที่ API ของ Discord สาเหตุนี้ก็จะทำให้เกิด 429 เช่นกัน ยังไงก็ฝากลูกค้าตรวจสอบด้วยนะครับ เพราะว่า Dev ก็พยายามทำทุกวิถีทางให้สามารถใช้งานตัว log เนี่ย ให้ log เนี่ยส่งข้อมูลมาที่แอปพลิเคชัน Discord ได้ โดยที่ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อลูกค้านะครับ แต่ว่ายังไงก็อยากฝากลูกค้าให้ตรวจสอบ ภายในเซิร์ฟเวอร์ของลูกค้าด้วยว่ามีการใช้งาน webhook จากสคริปต์อื่นไหม อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าเขา ถ้าเป็นตัว log จากผู้พัฒนาท่านอื่นเนี่ย เขาจะไม่มีระบบคิวแบบนี้ครับ เขาเป็นการยิงตรงเข้า API Discord เลย ซึ่งมันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิด Rate Limit นะครับผม โอเคครับ ยังไง dev ก็ขอบคุณมากๆนะครับ หากลูกค้าท่านไหนที่รับชมอยู่ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ